ต้องเรียนว่าทางสมาคมเนี่ยก็มีคนบ่นมาว่าจะทำอะไรได้จะทำอะไรบ้าง
อืม
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย หน้าที่ต้องเรียนอย่างนี้หน้าที่ของภาครัฐเนี่ย ทำยังไงให้ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยให้มากที่สุด
อืม
หน้าที่ของผู้ประกอบการคือทำยังไงให้เงินเนี่ยออกจากกระเป๋านักท่องเที่ยวให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นสองฝ่ายจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน ภาคเอกชนไม่สามารถที่ไปทำ
ครับ
คือไม่สามารถที่จะไปทำให้นักท่องเที่ยวมันเดินทางเข้ามา เราทำยังไงให้นักท่องเที่ยวอยู่ในเมืองไทยนี่แหละแล้วให้เขาใช้จ่ายให้เยอะที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยโอเคละภาคเอกชนพยายามดิ้นรนแล้วนะครับว่าวันนี้นักท่องเที่ยวมันเริ่ม
อืม
drop ไปและ drop ไปเยอะนะครับสิ่งที่สมาคมพยายามแนะนำผู้ประกอบการคือ 1 ไตรมาสที่ 3 ไตรมาสที่ 4เนี่ยก็ยังน่ากังวล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้ประกอบการเองเนี่ยต้องระมัดระวังในการลงทุนหรือการสั่งซื้อสินค้าการตุนสินค้า นะครับตรงนี้ต้องระมัดระวัง